สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับสำหรับอยู่ที่ทะเลหมอกนะฮะกลางทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็นี่นะครับ ดูข้างหลังผมครับนะฮะให้ดูบรรยากาศทะเลหมอกข้างหลังผมก่อนครับ นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้ากว่าๆนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลัง ตัดขอบฟ้านะครับ ตรงด้านหลังผมนี่นะฮะนะครับ นี่นะฮะ ทะเลหมอกวันนี้ก็มีเหมือนเดิมครับนะครับผมก็บรรยากาศยังเหมือนเดิมครับวันนี้ อากาศก็ยังเย็นเหมือนเดิม นะครับ นี่นะฮะโอ้โหสวยงามมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ ใกล้ๆทะเลหมอกกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้หมอกลงหนามากนะครับ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้หมอกก็ยังยัง คงแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ นะตอนนี้ผมยังอยู่ในจุดจุดเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะนะครับ นี่ฮะโอ้โห พระอาทิตย์ตัดขอบฟ้านะครับกำลังจะขึ้นนะครับ แล้วก็มีหมอกนะฮะ นะครับ มีหมอกให้ทุกคนได้ดูกันนะครับดูครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากมากนะฮะนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านกันนะครับเนี่ย บรรยากาศสวยๆนะครับ ท้องฟ้าพระอาทิตย์ยามเช้านะครับ ที่ผมถ่ายอยู่นี้นะครับ เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นอยู่ในฝั่งนี้นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้นะฮะสังเกตดูหมอกนะครับ เห็นไหมฮะอยู่ปลายเนี่ยครับ ปลายหญ้านี่นะครับนี่นะฮะ ก็คือหมอกหนามากนะครับ เห็นไหมจะมีน้ำนี่นะครับ นี่เป็นน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะมือแตะให้ดูครับ เนี่ย เห็นไหมครับจะเป็นน้ำนะฮะ นี่คือน้ำหมอกนะครับ นี่ครับ ซึ่งเกาะอยู่ตามต้นหญ้านะครับนี่นะฮะ นะครับ มีเยอะมากนะครับ ดูครับ เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกัน เนี่ยฮะ ซึ่ง ถ้าเป็นอยู่ตามภาคเหนือนะครับ อาจจะหนาวกว่านี้แล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ที่เขาเรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันยังไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะฮะ มันยังไม่ได้หนาวขนาดนั้น นะครับ มันก็เลยเป็นแค่น้ำนะครับ น้ำที่เกาะตามปลายหญ้าพวกนี้นะครับ นี่นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่น้ำนะครับ เนี่ย น้ำที่เกาะตามปลายหญ้านะครับ เนี่ยนะครับ พวกนี้นะฮะ เอามือจับอย่างเงี้ยนะครับ มือเราจะเปียกไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็นละอองน้ำนะฮะ เป็นละอองหมอกนะครับ นี่นะ เยอะมากครับก็คือแสดงว่าหมอกลงหนามากนะครับถึงมีน้ำแบบนี้ได้นะครับ นะฮะ แสดงว่าหมอกลงหนามากนะครับเนี่ยดูว่าโอ้โหเยอะมากครับ บรรยากาศนะครับเช้าๆนะครับดูหมอกนะฮะเย็นๆนะครับสุดยอดมากครับทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาเห็นนะครับอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับว่า บรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยากมากแล้วนะครับในเมืองเรานะฮะ ใครที่อยู่ในเมืองใครที่อยู่ นะฮะ ในกรุงเทพนะครับหรือว่าต่างประเทศนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าผมเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเลยแล้วกันนะครับ นะฮะเผื่อสำหรับใครที่กำลังคิดถึงบ้านกันนะครับ นี่นะบรรยากาศโอ้โหนะครับ เนี่ย ดูครับ เนี่ย เนี่ยครับอยู่ตามต้นไม้เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยก็คือพวกนี้จะเป็นละอองน้ำทั้งหมดนะครับนี่นะครับขาวๆเนี่ยนะครับ เนี่ยโอ้โห สวยงามครับ นี่ครับบรรยากาศ ท้องทุ่งนะฮะ เต็มไปด้วยหมอกนะครับเต็มไปด้วยละอองน้ำนะครับตรงนี้ นะครับ น้ำเยอะมากครับโอ้โหหมอกก็หนามากด้วยนะครับตอนนี้นะฮะบรรยากาศหนาวนะครับ โอเคฮะ บรรยากาศสวยๆครับยามเช้าครับตรงนี้ฮะตรงนี้ก็จะเป็นดอกหญ้านะครับ ดอกหญ้า นะฮะที่กำลังผลิดอกออกผลนะครับตอนนี้โอ้โหสวยงามครับ ตัดกับหมอกนะฮะ ตรงนี้ก็เยอะนะครับดูฮะทุกคนนะครับเนี่ย เป็นน้ำค้างนะครับนะฮะน้ำค้างเพียบเลยนะฮะตรงนี้ครับ นี่ฮะตรงนี้เนี่ยน้ำค้าง นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับนี่เขาเรียกน้ำค้างนะครับ นะฮะเป็นน้ำหมอกนะครับ ที่มันมันตื่นขึ้นมามันจะเกาะอยู่ตาม ต้นหญ้านะครับเป็นน้ำนะฮะอย่างนี้นะครับเยอะมากนะฮะ นะครับถ้ามองไปนี่นะโหนะครับ ก็เป็นแม่คะนิ้งดีๆนี่เองนะครับนู่นนะฮะ ขาวไปหมดเลยนะครับเพราะว่าหมอกตรงนี้มันลงเยอะนะครับ สุดยอดมากครับบรรยากาศแบบนี้นะฮะอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆเลยครับนะฮะ นะครับเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับนะฮะหวังว่า จะได้รับความเย็นและก็ความสดชื่นนะครับ จากบรรยากาศแบบนี้เนาะนะครับเพราะว่าผมนั่งอยู่นี่นะครับเย็นเย็นมากนะฮะ นี่นะครับสวยงามครับ อ่าตรงนี้นะครับตัดกับพื้นน้ำนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ครับเนี่ย ก็จะเป็นน้ำนะครับตัดน้ำ บรรยากาศสวยงามมากครับ หมอกนะครับน้ำหมอกตัดกับบรรยากาศของ อายน้ำนะครับที่มีอายขึ้นจากหนองน้ำนะครับนู่นนะฮะ สุดยอดครับ นู่นนะครับบรรยากาศของหมอกนะฮะทุกคนดูครับ นู่นฮะบรรยากาศนะครับนู่นนะฮะหมอกเต็มเลยนะครับนู่น นะครับหมอกเต็มเลย นี่นะดูครับผมทุกคน นู่นนะมองไปนี้เป็นขาวๆนี่ไม่ใช่ควันไฟนะครับ อันนี้คือหมอกนะฮะหมอกหนาๆนะครับนี่คือหมอกทั้งนั้นนะครับ สวยงามมากนะครับ เนี่ยฮะโอ้โห นะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝากทุกท่านครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ก็หนาวนะครับเย็นๆนะฮะเป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับเหมือนกับเราเดินผ่าน อ่าละอองน้ำนะครับพวกนี้นะฮะ สุดยอดครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับทุกคนนะฮะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับหมอกก็ยังไม่ได้จางไปไหนนะครับตอนนี้โอ้โห ยิ่งมองเข้าไปไกลๆนะครับหมอกยิ่งเยอะครับ นะฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นแล้วนะครับทุกคน ทะเลหมอกตรงนี้ก็ยังไม่หายไปนะครับทะเลหมอกก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับค่อยๆขึ้นแล้วนะครับตอนนี้สวยงามมากครับ นะครับเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนกันครับโอ้โห ใครว่าสวยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับ บรรยากาศตรงนี้นะฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับสวยงามมากนะฮะตรงนี้นะครับ โอ้โห นะครับ นี่นะฮะ ก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันสักพักหนึ่งนะครับสำหรับบรรยากาศตรงนี้นะฮะสวยงามมากนะครับ ดูฮะดูก็จะมีคนกำลังเดินผ่านพระอาทิตย์ไปด้วยนะครับ ดูฮะบรรยากาศแบบ feeling feeling นะครับเรียวๆครับโอ้โหเดินตัดพระอาทิตย์ไปเรียบร้อยนะครับ สุดยอดมากนะฮะ บรรยากาศสวยงามครับผม โอเคครับผมสำหรับ การเก็บบรรยากาศช่วงเช้านะครับก็ดูหมวกฮะผมใส่ต้องใส่ฮู้ดนะครับเพราะว่าบรรยากาศมันเย็นมากนะครับ ตรงนี้นะฮะดูข้างหลังผมครับหมอกยังไม่จางนะฮะข้างหลังผมนะครับ หมอกยังไม่จางเลยนะฮะนะนะครับโหสุดยอดมากนะครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูครับนี่ฮะ นี่ครับหมอกเต็มยังเต็มอยู่นะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ โอ้โหหมอกยังเต็มอยู่เลยนะฮะตอนนี้นะครับทุกคน นี่ฮะ สวยงามครับบรรยากาศนะครับ <coughs> เย็นมาก นะฮะตอนนี้บรรยากาศเย็นมากพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นครับนะฮะ นะครับเมื่อวานนี้ผมลงคลิปพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะก็ตามดูได้ที่คลิปเมื่อวานนะครับ นะครับคลิปนี้ผมก็มาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ดู อีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับ บรรยากาศหมอกนะฮะกลางทุ่งนานะครับหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะฮะ เห็นนะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามยังไม่กด Subscribe นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถ่ายคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะฮะใครมีอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ นะฮะแล้วผมจะทำคลิปตามที่ท่านคอมเมนต์มานะครับนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับจากไปด้วยภาพบรรยากาศสวยๆเหล่านี้นะฮะโอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ